หลายคนเนี่ยให้ความสนใจนั่นก็คือเรื่องราวระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียนั่นเองแต่ทั้งนี้นะคะก็มีบางประเทศที่เขาพยายามที่จะเข้านาโต้แล้วก็สำเร็จแล้วนะคะนั่นก็คือสมาชิกใหม่ที่น่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องราวของสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์นั่นเองค่ะโดยล่าสุดนะคะสวีเดนและฟินแลนด์ได้ประกาศสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโต้พร้อมกันในวันนี้โดยรายงานจาก
ใช่ค่ะ อืม
Daily Mail ค่ะรายงานว่ารัฐบาลสวีเดนและฟินแลนด์ได้ประกาศจะเข้าสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตอย่างเป็นทางการในวันนี้อย่างแน่นอนแต่ในทางส่วนของรัฐบาลตุรกีก็ได้ออกมาขู่ว่าจะใช้สิทธิในฐานะสมาชิกนาโตคัดค้านไม่ให้ทั้งสวีเดนและฟินแลนด์ได้เป็นพันธมิตรทางการทหารเนื่องจากรัฐบาลตุรกีได้กล่าวหาว่าสวีเดนและฟินแลนด์ให้การสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธพรรคแรงงานเคอร์ดิสถานหรือ PKK ที่ต่อสู้กับตุรกีทั้งนี้ในส่วนของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะคะได้ออกมากลับลำว่าตอนแรกเนี่ยไม่เห็นด้วยตอนนี้ก็เหมือนกับมีการปล่อยผ่านไปโดยกล่าวว่ารัสเซียไม่ได้มีปัญหาอะไรหากฟินแลนด์และสวีเดนจะเป็นสมาชิกนาโตซึ่งก่อนหน้านี้สสของฟินแลนด์ก็ได้มีการลงมติสนับสนุนให้ฟินแลนด์สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโตด้วยคะแนนเสียงท่วมท้น 188 เสียงจากจำนวนสสในสภา 200 ที่นั่งหลังจากที่ได้มีการเปิดอภิปรายแบบมาราธอนถึง 1 วันครึ่งเพื่อโต้แย้งกันถึงผลดีผลเสียหากว่าฟินแลนด์เข้าสมัครเป็นสมาชิกของนาโตเนื่องจากฟินแลนด์นั้นได้วางตัวเป็นกลางทางการทหารมายาวนานกว่า 75 ปีนั่นเองค่ะ